สวัสดีสบายดีพี่น้อง พบกันอีกแล้วกับช่อง YouTube บ่าวแทนอินดี้ <laughs> มื้อนี้มีเมนูมาแนะนำพี่น้อง ตำข้าวปุ้น ใส่คอปลาหมึกแหน่หน่อยหนึ่ง ใส่ผักกันจอง แซ่บๆเลยพี่น้อง แซ่บๆมื้อนี้ฮะ จะได้ก็แซ่บจานให้แซ่บๆเลยแต่ก็มีคอปลาหมึกหนึ่งบ่แม่นหนึ่งลวกพี่น้อง น้ำจิ้มนี่ สิเทราดเลยได้พี่น้องนี่เทเลยเนาะ นี่แหละ คักเลย เผ็ดๆรสมันนี่ แล้วก็มีหยังเนี่ยข้าวเหนียวบ่
อืม
นี่ข้าวเหนียวจะกินได้หลายบ่หลายดอกพี่น้องข้าวเหนียว มากินนำกันบาดนี่ ยอง เอาเลย <laughs> ไปมันก็ได้เอาตัวนั้นเด้อ ช้อนกับแมนบ่วงก็จะแมนหลายอัน เขาร่มมันเข้ากันกับ มาพี่น้องกินนำกัน แซ่บๆแล้วมันนี่ สุดยอด ผักนี้
ใส่ผักกันจอง
ใส่ผักกันจองพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวแทนอินดี้ ยุบเลยบ่
อืม
ดินแบบยุบเลยบ่ นี่พี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด มันเข้าห้องช่อง บ่ขึ้นหลาย โอ้เผ็ด ในใจอีหลี เป็นได้แซ่บบ่เฮ้ย กินบ่ปากบ่ติงเลยให้กูหุ่นยนต์
<laughs> ลำบากอะไรกิน
ลำบากมันยาวเนาะ เจ้าบ่ตัดมันเนาะ เจ้าเป็นคนตามเอง มื้อนี้เพิ่นได้เฮ็ดบ่แม่น ข่อยเฮ็ดมื้อนี้ เข้าท่านี่เด้อพี่น้อง ตำข้าวปุ้นเนาะ โดนๆกินเทื่อหนึ่ง กินทุกมื้อหลายมันก็บ่แซ่บ ใส่ผักกันจ้องมันโลดคักคือหยังนี่
โอ้เผ็ด
เผ็ดเด้ ซื่อๆอยู่ มามา ไผอยากนะพี่น้อง พาหิวข้าว อย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันไปเรื่อยๆนี่แหละ ถ้าใครอยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มาลองเบิ่งพี่น้อง แนวพอจัดให้ได้ก็จัดให้ แนวพอจัดมันแพงหลายก็บ่กล้าคือกันนะพี่น้อง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วไปต่อ อิ่มแล้วเพิ่นว่า ใกล้สิเบิดเลยพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้ พอแล้วเนาะ อิ่มแล้ว เห็นแล้วมันกินบ่ลงแหละ อันนี้ก็กินบ่เบิดครับพี่น้อง พยายามมันดอกบ่เป็นหยัง ผู้ใดมักคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวแทนอินดี้ เอาคลิปนี้ก็เอาเท่านี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่าคลิปหน้าว่ากันใหม่ สบายดี สวัสดีครับบ่าวแทนอินดี้ <laughs> บ๊ายบาย